สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์สำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ ว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วก็แยกย่อย สิบสอง ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของสิงห์นะคะ เรามาในธีมที่ dark ๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไฟเสียเนาะ ก็เอาเทียนมาติดแทนแล้วกันนะคะ ก็ฟังเสียงไปก่อนเนาะ ภาพอะไรก็ไม่แน่ ไม่น่าจะสำคัญมาก โอเค เรามาดูที่สถานการณ์ความรักของชาวสิงห์รอรักเก่านะคะ เป็นยังไง โอเค มีใครที่แอบส่องแอบดูอยู่นะคะ คุณเองน่ะแอบส่องแอบดูใครบางคนอยู่ น่าจะเป็นคนเก่านี่แหละนะคะ มีการเดินออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เรายังตัดใจได้ไม่เต็มร้อยนะคะ แต่การส่องการดูของคุณเนี่ยมันทำให้คุณยิ่งคิดเยอะ ยิ่งคิดเยอะ คิดมาก คิดนั่น คิดนี่ คิดแบบสารพัดเลย แต่การคิดเยอะตรงเนี้ย มันทำให้คุณรู้สึกดีไหม มันทำให้คุณอาจจะมองคนรักเก่าของคุณ หรือคนคนเนี้ยที่คุณส่องอยู่เนี่ยนะคะ เป็นด้านลบมากกว่า เหมือนมันทำให้ใจหนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นข้อดีตรงที่ มันทำให้อาจจะทำให้คุณเนี่ยตัดใจจากคนคนนี้ได้ง่ายขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนเริ่มที่จะมีกำแพง ความรู้สึกดีๆก็เริ่มลดลง ความรู้สึกด้านลบที่จะทำให้คุณ move on หรือตัดใจจากคนคนนี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค ต่อไปสถานการณ์ความรักของคนเก่านะคะ เป็นยังไงบ้าง Ace of Pentacles ห้าไม้เท้า Queen of Cups นะคะ Page of Wands แล้วก็เก้าถ้วยนะ ในที่นี้ชาวธาตุไฟ ธาตุ เอ่อ ธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ เมษสิงห์หรือธนูมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ตรงนี้นะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของปากเสียงนะคะ หรือถ้ามีการคุยคบคุยซ้อนเนี่ย ความเจ้าชู้ก็จะมีการโป๊ะแตกนะคะ รถไฟชนกันนะคะ วุ่นวายไปหมดค่อนข้างที่จะจับปลาสองมือก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะคะ สำหรับเขานะ นั่นแหละคล้ายๆกรรมตามสนองนิดนึงสำหรับคนเจ้าชู้นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Death นะคะ โอ้ Page of Pentacles Queen of Swords The World เจ็ดไม้เท้า จะเป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยเป็นด้านบวกเท่าไหร่นะ จากที่ดูเนี่ยนะคะ เพราะทุกอย่างเขามองว่ามันจบไปแล้วนะ ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ ต่างคนต่างจบทุกอย่างชัดเจนสำหรับเขานะคะ และมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันคงจะกลับมาเป็นไปได้ยากนะ เพราะว่าคนรอบข้างด้วยนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่างอาจจะไม่เอื้ออำนวย เขามองว่าการที่จะกลับมาคบกันมันคงจะจบเหมือนเดิม หรือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ในลักษณะที่จะกลับมาแล้วดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม บวกกับว่าตัวเขาเองหันหลังด้วยนะคะ หันหลังให้กับสิ่งที่ผ่านมาและเดินหน้าไปที่การเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าการเริ่มต้นใหม่ของเขามันจะดีหรือมันจะเลวร้ายยังไงก็ตามนะคะ เหมือนไม่หันหลังกลับเท่าไหร่อ่ะ คือนะ ฝั่งคุณที่ล่ารู้สึกยังไงกับเขานะคะ สิบดาบนะ อาจจะเจ็บจากคนคนนี้มาเยอะ จากการโดนหักหลังแทงข้างหลังนะคะ หรือการคบซ้อนนะ ไม่ให้เกียรติในตัวเรานะคะ แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ยังคงค้างคาใจคุณอยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นคำถามนะคะ หรือบางอย่างที่มันยังติดค้างกันอยู่อะนะคะ ระหว่างคุณกับเขา บางทีคุณก็ยังมีความคิดที่ยังคงเครียดกังวลใจนะคะ จะนอนไม่หลับหรือร้องไห้ไปบ้างเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ หรือสิ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เลิกแยกย้ายกันไป หรือจากสิ่งที่คุณเนี่ยไปส่องมานะ ไปเห็นมาเนาะ โอเค ต่อไปข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณ เป็นยังไงบ้างนะ It's time for it's time for me to heal นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่จะเยียวยาใจนะ ทั้งตัวคุณเองด้วย แล้วก็ตัวเขาด้วยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ว่างนะ เขาไม่ว่างที่จะแบบคิดเรื่องอดีตที่ผ่านมา เรื่องราวเก่าๆนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมาแล้วต่างๆนะ เขารู้ว่านะคะ ตัวเขาเองเนี่ยข้ามเส้นคุณในหลายๆอย่าง อาจจะเป็นเรื่องการคบซ้อนนะคะ มันก็เป็นการไม่ให้เกียรติเนาะ เป็นการข้ามเส้นหรือทำอะไรบางอย่างที่ เอ่อ ทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายหรือฝั่งของตัวคุณเนี่ยมากจนเกินไปนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะ บทสรุปนะคะ ชาวสิงห์ The Moon นะคะ ยังมีหลายๆอย่างเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆที่ทำให้คุณยังรู้สึกหม่นหมองนะคะ ยังหดหู่หรือยังจมอยู่นะคะ ลองมองไปรอบข้างนะ ยังมีครอบครัวนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความเป็นแม่นะคะ หรือความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ หรือผู้ใหญ่รอบข้างเรา หลายๆคนนะคะ ยัง support แล้วก็ยังรักคุณตรงนี้นะคะ อยากที่จะดึงให้คุณเนี่ย เนี่ยเห็นไหม จากที่จมเนี่ยลุกขึ้นมานะคะ ใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณเอาไว้นะคะ เขาก็จะได้รับผลกรรม แต่ถ้าในขณะเดียวกันเหมือนกันนะ คือถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็จะได้รับในสิ่งที่ไม่ดีเช่นกัน ทำดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีนะ ในช่วงนี้นะ เดือนหน้าเนาะ อืม ทำดีก็ได้รับสิ่งที่ดี ทำไม่ดีก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดี ใครที่ทำไม่ดีกับคุณ เขาก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดีตรงนั้นนะคะ แล้วไพ่ก็บอกประมาณว่าให้คุณปล่อยเขาไป ปล่อยเขาไป ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้หลุดออกมานะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเอง Reconciliation นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่า ที่เรายังส่องอยู่ ที่เราจะอยากให้แบบ เออ กลับมาอย่างน้อยเคลียร์กันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆก็แล้วแต่อาจจะเคลียร์กันค่อนข้างยากนะคะ ใดๆคือคุณจะต้องเยียวยาใจตัวเองนะคะ ปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าต่อ ให้ได้นะคะ โอกาสกลับมาสำหรับคนเก่า น้อยมากๆนะคะ แทบจะไม่มีนะ เหมือนเราจะต้องโฟกัสที่สภาพจิตใจของเราเป็นอันดับแรกนะคะ โอเค แยกย่อย สิบสอง ราศีนะคะ ราศีใดจะกลับมาบ้าง หรือไพ่จะสื่ออะไรระหว่างเขาถึงคุณนะ เริ่มที่เมษนะคะ เมษกลับมาไหมคะ The Sun นะ สำหรับคนคนนี้มีการเริ่มต้นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ พบเจอสิ่งใหม่ๆ move on เดินหน้าต่อนะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภกลับมาใหม่ King of Cup นะคะ Queen of Cup นะ The Star นะคะ Temperance นะ เขามองว่าหลายๆอย่างในชีวิตของเขาตอนเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเขามองว่า ความรู้สึก อาจจะมีหวั่นไหว บ้าง มีคิดถึงหรือนึกถึงบ้าง แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้มั่นคง อย่างที่ผ่านมานะคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด ตอนนี้คิดถึงสักพักก็ไม่ได้คิดถึงแล้ว ตอนนี้อยากกลับ อีกสักพักอาจจะไม่ได้อยากกลับแล้ว มันยังไม่นิ่งนะคะ ใจมันยังไม่นิ่งเนาะ ต่อไปนะคะ เมถุน The Sun อีกแล้วนะ มีการเริ่มต้นใหม่ เขาหันหลังให้กับบาดแผล หันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมานะคะ มันก็ยังมีบางอย่างที่ฝังใจเขาอยู่บ้าง แต่อาจจะเป็น feeling ด้านลบนะคะ ต่อไปนะ กรกฎ Wheel of Fortune นะคะ Page of Wands โอเค คนคนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะวนกลับมาในลักษณะของการพูดคุยทักทายนะคะ เป็นการสื่อสารนะที่เด่นๆนะคะ แต่เหมือนเขาจะยังสองจิตสองใจ อาจจะเป็นความรักทางไกลนะคะ หรือตัวเขาเองมี มีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแล้วบ้างนะ ต่อไปนะคะ สิงห์ กลับมาหาสิงห์ไหม สี่ดาบ Page of Pentacles อืม ใจเขาอะอยากที่จะมีการทักทายหรือติดต่อมาหาคุณนะคะ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกทุกอย่างมันนิ่งมากๆนะคะ ก็มองว่า มองว่านะ อาจจะเป็นฝั่งเราที่ต้องเข้าหาเขานะคะ หรือถ้าให้เขาติดต่อมาอาจจะต้องรอก่อนนะคะ เพราะเขายังนิ่งอยู่นะ ต่อไปนะคะ กันย์เนาะ กันย์ กลับมาไหมคะ ห้าไม้เท้า Queen of Pentacles โอ้โห คงกลับมายากนะสำหรับรายนี้นะคะ ทะเลาะกันเยอะ ทะเลาะกันบ่อย แล้วก็มีเรื่องราวในชีวิตของเขาช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนะคะ ปวดหัวเลยทีเดียวนะคะ อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะโฟกัสเรื่องความรักครั้งเก่าเท่าไหร่สำหรับเขานะ ต่อไปนะคะ ตุลนะ Wheel of Fortune อืม มองว่าตัวเขาน่าจะมีการเดินหน้าแล้วนะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเดินหน้าต่อนะคะ และดูเหมือนตัวเขาเองก็น่าจะมีใครคนใหม่อยู่แล้วด้วยนะ และระหว่างคุณกับเขาก็มีกำแพง มีการบล็อกการปิดกั้นบล็อกการทางความคิดความรู้สึกหรือทางโซเชียลมีเดียนะคะ โอเค ต่อไปพิจิก อืม มีคิดถึง มีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อทักทายนะคะ มีโอกาสอยู่นะ ต่อไปธนู King of Pentacles Judgment โอ้ คนนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมานะ <coughs> มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมาทักทายพูดคุย มีการพูดคุย เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเรานะคะ ต่อไปนะคะ มังกร Nine of Cups อ่า คนคนนี้จะเข้าหามาแบบที่คุณไม่คาดคิดเลย เพราะเขาอาจจะเจอปัญหาในชีวิตของเขานะคะ ในช่วงเนี้ยชีวิตของเขาอาจจะวุ่นวาย และระวังนะคะ อย่าขุดปัญหาเก่าๆ อย่าขุดเรื่องราวเก่าๆที่ทำให้ทะเลาะกันนะขึ้นมาพูดนะคะ ต้องระมัดระวังมากๆนะ เพราะอาจจะกลับมาแล้วหายไปอีกนะคะ กลับมาแล้วอาจจะหนักกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมได้นะคะ ต่อไปกุม สองเหรียญนะคะ โอ้โห สองจิตสองใจมากเลย คนคนนี้น่าจะมีคนใหม่แล้วแหละนะคะ มีคนใหม่เข้ามาคุยนะ อาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์ อืม แต่ติดตรงที่อีโก้นะ มองว่าอาจจะเป็นอีโก้หรือวิธีการที่จะติดต่อมาอาจจะติดต่อไม่ได้นะคะ หรือค่อนข้างยากนะ ต่อไปมีนสุดท้าย The Moon นะคะ ยังมีหลาย ๆ อย่างที่ยังคงฝังใจเขานะคะ แล้วก็ตัวคุณก็ยังเก็บเอาไว้ในใจ ยังมีการส่องนะคะ มีการสืบการส่องจากเขานะคะ แต่ยังไม่ได้มีการ action นะคะ หรือ ติดต่อมาหรืออะไรมาจากเขานะคะ ส่องอย่างเดียวนะคะ โอเค คลิปของสิงห์ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ